สวัสดีค่ะ วันนี้โหรรีวิว ห้าสิบเก้า นะคะ มาดูดวงนะคะ ลัคนาราศีตุลค่ะ ซึ่งคนลัคนาราศีตุลนะคะ ในเดือนนี้นะคะ ถ้าเป็นเรื่องตัวเองนะคะ และคนรักในเดือนนี้นะคะ ก็ ตัวติดกันเลยค่ะ แล้วก็มีการเข้าสังคมที่เยอะนะคะ ก็คือผูกเป็นปลาตั้งโกไปเลยค่ะ ในเดือนนี้นะคะ กับคนรักคู่ครองนะคะ คู่หุ้นส่วนคู่สัญญาในเดือนนี้ของคนลัคนาราศีตุลก็ดีค่ะเพราะดาวมันก็เดินดีนะคะ แล้วก็ในเดือนนี้นะคะ ก็คืออาจจะมีเรื่องคู่ครองนะคะ เรื่องคู่ครองเอ่อหรือว่าคนที่คบกันมานะคะ อาจจะมีโอกาสนะคะ ได้ไปพบปะนะคะ ครอบครัวนะคะ ของคนของฝั่งตรงข้ามนะคะ แล้วก็ การเจรจานะคะ การเจรจาต่างๆเนี่ยก็ถ้าเป็นการเจรจาต่างประเทศนะคะ แล้วจะนำมาซึ่งลาภผลต่างๆนะคะ แล้วก็ งานต่างประเทศให้ผลดี การเจรจาตกลงให้ผลดีค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ผู้ใหญ่นะคะก็ให้การอุปถัมภ์นะคะ เจ้าชะตาอยู่นะคะ ในช่วงนี้นะคะ เพราะพฤหัสนะคะก็เดินหน้าแล้วนะคะ ก็ อะไรต่างๆก็ให้ ลัคนาราศีตุลนะคะ เริ่มคลี่ไม่ใช่เริ่มคลี่คลายนะคะ คือดวงดีขึ้นนะคะ ดาวเกิดดาวเกตแหล่งลัคนาอยู่นะคะ ซึ่งดาวเกตเนี่ยอาจจะเจ้าชะตาอาจจะ ไป ชอบ ในช่วงที่ผ่านมาก็อาจจะบริจาคนะคะ มีการบริจาคหรือว่างานอาสาต่างๆ หรือว่า มีการทำบุญนะคะ เข้าวัดเข้าวานะคะ หรือการเจริญสติปัญญานะคะ หรือว่าเห็นอะไรแปลกๆ แล้วก็เซนแรงด้วยนะคะ ของสำหรับคนลัคนา ราศีตุลนะคะ ส่วนเรื่องคนรักนะคะ คนรักกับตัวเองเนี่ยที่บอกนะคะว่าเข้าสังคมบ่อยนะคะ แล้วก็พบเจอเพื่อนเก่าๆนะคะ แล้วก็ มีการเดินทางด้วยนะคะ มีการเดินทางไปมาบ่อยนะคะ หรือว่า ไปไหนมาไหนด้วยกันนี่ นั่นแหละค่ะที่ผูกเป็นปลาต้องโกนะคะ ทีนี้ ราหูนะคะอยู่อรินะคะ อยู่ใน เป็นเจ้าเรือนพระพุทธะและก็มีเสาอยู่นะคะ ในบางรายนะคะ ในเดือนนี้นะคะ ก็ให้ระวังเรื่องนะคะ อาจจะมีปัญหาสัก เรื่องปากเสียงนะคะ กับบุตรบริวารนะคะ ก็อาจจะมีบ้างนะคะ แล้วก็อาจจะมีเขาเรียกว่ามันเล็งรักอยู่นะคะ ซึ่งอาจจะ ไม่เข้าใจกันหรือว่า พูดจาการพูดกันจาไม่ลงรอยกันนะคะ ก็อาจจะมีปากเสียงอยู่บ้างนะคะ แล้วก็ บุตรบริวารอาจจะหรือผู้ใต้บังคับบัญชาอาจจะนำปัญหามาให้นะคะ ก็ต้องระมัดระวังนะคะ ส่วนเรื่องการงานนั้นนะคะ ก็คือในเดือนนี้นะคะ การงานเนี่ย อืม ขอดูลาภะการงานการ การงานการเจรจาที่บอกนะคะว่าให้ผลดีนะคะ แต่ว่าก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายอยู่บ้างนะคะในเดือนนี้ แล้วก็คู่ค้าคู่สัญญานะคะ ก็เจอคู่ค้าคู่สัญญาที่เป็นมิตรนะคะในเดือนนี้นะคะ แล้วก็เจ้าเรือนพันธุ คือ พุธนะคะ เป็นเจ้าเรือนวินาศด้วย แล้วก็เป็นเจ้าเรือนสุภะด้วย ครอบคนในครอบครัวอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางไกลนะคะ แล้วก็หรือว่า ค่าใช้จ่ายในครอบครัวนะคะ มีค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นนะคะ เดี๋ยวมาดู ดาวย้ายสักนิดหนึ่งนะคะ หลัง ดาวศุกร์กับดาวอังคารเนี่ยเป็นทั้งตัวเองและคู่ครองคู่ค้าคู่สัญญาก็ยังให้ผลดีอยู่นะคะ ช่วงกลางเดือนไปแล้วนะคะ ที่บอกนะคะ ความรักก็ยังดีอยู่นะคะ แล้วก็ คนที่ทำพวกอสังหาริมทรัพย์ หรือว่าพวก งานที่เกี่ยวกับเรื่องรถเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ให้ผลดีในเดือนนี้นะคะ เจอคู่ค้าที่ดีนะคะ การเจรจาต่างๆในช่วงกลางเดือนไปแล้ว หรือการเริ่มต้นโครงการใหม่ๆนะคะ ก็ให้ผลดีกับเจ้าชะตาอยู่นะคะ แต่มีเรื่องค่าใช้จ่ายที่สูงอยู่นะคะ แต่ถ้ามีการลงทุนในที่ไกลหรือห่างไกลนะคะ หรือการเริ่มต้นโครงการใหม่ๆเนี่ยก็ มีโอกาสในเริ่มต้นในทางที่ดีนะคะ หลังกลางเดือนไปแล้วนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เสาร์นะคะ เสาร์ในระหว่างเขาก็ เสาร์เนี่ยนะคะ เสาร์ก็เดินปกติแล้วนะคะ ซึ่งเสาร์เป็นเจ้าเรือนพันธุนะคะ ครอบครัวให้การสนับสนุนเจ้าชะตาดีนะคะ การเจรจาการต่อรองหรือว่าอะไรก็รีบทำนะคะ ถึงวันที่สี่มีนานะคะ ถ้าตกลงก็คือตกลงกันได้เลยนะคะ วันที่เจ้าชะตาควรระมัดระวังนะคะ ก็จะมีวันที่ สิบหก สิบแปด นะคะ สิบสอง สิบสาม นะคะ แล้วก็ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นะคะ อาจจะมีอะไรที่ไม่คาดหวังนะคะ หรือไม่คาดคิดเข้ามานะคะ แล้วก็ให้ระวังเรื่องอาการเจ็บป่วยสักหน่อยหนึ่งนะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ ให้ระวังอาจจะ เจ็บป่วยแต่มันก็ไม่ได้รุนแรงมากนะคะ อืมซึ่งวันนี้ของลัคนาราศีตุลก็มีเพียงประมาณเท่านี้นะคะ ถ้าอยากสนับสนุนช่องสามารถกดปุ่ม Superthanks หรือปุ่มขอบคุณได้ใต้คลิปนะคะ เป็น สัญลักษณ์เหรียญดอลลาร์ค่ะ หรือฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ